เชื่อว่าหลายๆคนอาจไม่รู้จักเจ้าตัวนี้กันแน่ๆ มันมีชื่อว่าหนูเหม็นนั่นเอง ถึงชื่อมันจะชื่อหนูแถมหน้าตาก็เหมือนหนูด้วยก็เถอะ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นญาติกับพวกเม่นแคระต่างหาก โดยลักษณะภายนอกของมันเนี่ยคือมันจะมีขนปุกปุยรุงรังสีดำแซมขาว แถมมันยังเป็นสัตว์ที่มีกลิ่นเหม็นมาก กลิ่นนี้เนี่ยมีไว้เพื่อสื่อสารกับตัวอื่น ป้องกันตัวและทำอาณาเขต แถมพวกหนูเหม็นพวกเนี้ยมันยังชอบอยู่ลำพังบริเวณป่าชื้นแฉะ โดยเฉพาะหุบเขาที่มีป่ารกทึบใกล้ๆกับลำธารที่มีน้ำไหลผ่านอีก เรียกได้ว่าไปกันใหญ่เลยดูอับชื้นตลอดเวลา ซึ่งถ้าน้องๆหนูเหม็นของสาวๆเนี่ยอยู่ในที่ประสบภัยแบบนี้ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและล้างให้ถูกวิธี ขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลย มันคือมูสที่ใช้ล้างหนูเหม็นของเราไม่ให้เหม็นจะได้พาน้องออกจากป่าโกงกางไปอยู่ในทุ่งดอกไม้แทน โอเค กลับมาที่เจ้าหนูเหม็นตัวจริงกันก่อน คือเจ้าพวกเนี้ยมันเป็นสัตว์ที่ขี้อายชอบหากินเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นทั้งสาวๆแล้วคุณผู้ชายคนไหนที่ประสบปัญหาแฟนไม่มั่นใจขี้อายทั้งเวลากลางวันกลางคืนเนี่ยก็กดซื้อกันได้เลยนะคะ เพราะนอกจากจะหอมแล้วก็ยังทำให้ไม่ระคายเคืองแล้วก็ช่วยปรับสมดุลอีก